ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน ย่าย่าพาทุกคนมาชมต้นออมชมพูนะคะ วันนี้ใส่หลักไม้เลื้อยให้ออมชมพูค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ ในภาพนี้เป็นต้นออมชมพูเมื่อ 5 เดือนที่แล้วค่ะ มีการเปลี่ยนดินและก็ใส่หลักไม้เลื้อยขนาดเล็ก หรือหลักไม้เลื้อยชั่วคราวให้น้องไปก่อนนะคะ แล้วนำน้องไปวางไว้ที่ชั้นวางต้นไม้ค่ะ นี่ค่ะ 5 เดือนผ่านไป น้องแตกใบเยอะแยะมากมายค่ะ ที่เห็นว่าบางใบเป็นสีเขียว เพราะที่ตรงนี้มีแดดส่องช่วงบ่ายนะคะ เนี่ยค่ะ ใบที่โดนแดดเยอะๆก็จะเป็นสีเขียว ใบที่โดนแดดน้อยนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูหวานแหววอยู่เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ย่าย่าก็เลยจะเอาน้องที่อยู่ตรงนี้นะคะ มาใส่หลักไม้เลื้อยให้ค่ะ ทั้งสองกระถางนะคะ อีกกระถางหนึ่งเนี่ยค่ะ อีกกระถางหนึ่งมีเถายาวเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เถายาวไปอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวต้องอ้อมไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อดึงเถาของน้องมาด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ยาวไปอยู่ในกระถางของต้นไม้อื่นค่ะ ออมชมพูเขาเป็นไม้เลื้อยนะคะ ถ้าเราไม่จัดให้เขาเลื้อยขึ้นตามหลักไม้ เขาก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆ เจอตรงไหนที่มีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอเนี่ยเขาก็หยั่งรากลงไปค่ะ ในกระถางของไม้อื่น เราต้องค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ในกระถางของต้นพลับพลึงค่ะ เดี๋ยวต้องพาน้องทั้งสองกระถางนี้นะคะ ไปใส่หลักไม้เลื้อยใหม่ให้ค่ะออมชมพูไม่ชอบแดดแรงๆนะคะ เมื่อเราวางไว้ที่มีแดดแรงๆ ครั้งแรกที่วางนะคะ อาจจะแดดไม่แรงต่อมา เมื่อมีการเปลี่ยนอากาศนะคะ จากช่วงหน้าฝนเป็นหน้าร้อน แดดก็จะแรงขึ้น ใบก็จะไหม้แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ ใบไหม้อย่างนี้ต้องตัดออกนะคะ ตัดทิ้งก่อนที่เราจะใส่หลักไม้เลื้อยให้นะคะ ตัดใบที่แห้งที่เน่าที่เสียออกก่อนค่ะ แล้วก็เปลี่ยนกระถาง เพราะหลายเดือนแล้วนะคะ ดินในกระถางก็จะจืดหมดแล้วนะคะ ธาตุอาหารต่างๆ ย่อยสลายหมดแล้ว ก็เปลี่ยนกระถางให้น้องนะคะ เดี๋ยวยาย่าจัดการตัดใบแห้งใบเสียออกก่อนค่ะ แล้วเปลี่ยนกระถางดินนะคะ ถึงจะใส่หลักไม้เลื้อยเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ ต้องจัดการเอาใบเสียออกทั้งสองต้นค่ะ ดูสิคะต้นที่อยู่นอกนะคะ จะมีใบเขียวเยอะค่ะ ถอดน้องออกจากกระถางเก่าก่อนนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ และเปลี่ยนวัสดุปลูกด้วยค่ะ เพราะว่า 5-6 เดือนนี้ วัสดุปลูกที่อยู่ที่กระถางนี้นะคะ ย่อยสลายหมดแล้ว หรือเสื่อมคุณภาพหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวผสมดินใหม่เพิ่มให้น้องนะคะ ดิน1ส่วน ใบก้ามปูผุ1ส่วน กาบมะพร้าวสับ1ส่วน มูลวัวนิดหน่อย และปุ๋ยมูลไส้เดือนอีกนิดหน่อยค่ะ วันนี้ย่าย่าใช้หลักไม้เลื้อยสำเร็จรูปนะคะ ซึ่งเป็นหลักไม้เลื้อยที่ยาว ก็กะว่าจะไม่เปลี่ยนหลักอีกแล้วค่ะ เพราะหลักเดิมที่ทำไว้เป็นหลักไม้ชั่วคราวนะคะ หลักไม้เลื้อยอันนี้คือเป็นหลักไม้ถาวรเลยค่ะ อีก 4-5 เดือนต่อไปเราก็แค่เปลี่ยนดินนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนหลักไม้เลื้อยแล้วค่ะ เพราะว่ารากของน้องก็จะจับอยู่ที่หลักไม้เลื้อยนะคะ ปุ๋ยคอกผสมไปในวัสดุปลูกนะคะ นี่ใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไว้หลังสุดค่ะ โรยไปรอบๆปากกระถางค่ะ เท่าที่เราต้องการนะคะ ถ้าใส่เยอะก็เปลืองค่ะ <laughs> ก็ใส่พอสมควรนะคะ ปิดคลุมปากกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับอีกส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อป้องกันความชื้นระเหยออกค่ะ ให้ดินในกระถางนี้เก็บความชื้นไว้ได้นานๆนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองกระถางค่ะ คือเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดิน และใส่หลักไม้เลื้อย ส่วนกระถางที่สองนี้จะมีเถาที่ยาว เราก็เอาเถานี้มาพันรอบหลักไม้เลื้อย ที่เราผูกเข้ากับหลักเดิมนะคะ ขึ้นหลังคาแล้วค่ะ ออมชมพูเป็นทั้งไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศนะคะ เราสามารถปลูกได้ทั้งในและนอกตัวบ้าน ออมชมพูเป็นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ ไม่มีเรื่องจุกจิกเลย เพียงแต่วางน้องไว้ที่ร่มรำไรให้มีแสงรำไรนะคะ อย่าให้โดนแดด ถ้าโดนแดดนอกจากน้องจะมีใบไหม้แล้ว ใบของน้องจะกลายเป็นสีเขียวมากขึ้นค่ะ เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้วนะคะ สวยสง่างามขึ้นกว่าเดิมเชียวนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ หลังจากนี้เราก็เอาน้ำมาฉีดพ่นค่ะ ในน้ำก็ผสมด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพื่อช่วยให้พืชเจริญเติบโตเต็มที่และลำต้นมีความแข็งแรงค่ะ เมื่อน้องโดนแดดมากจากการหักเหของแสง หรือร่มไม้ใบบังที่บางลง เราเปลี่ยนที่วางใหม่ น้องก็จะมีใบเป็นสีชมพูกลับมาดังเดิมค่ะ จะเห็นว่าออมชมพูเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ความหวาน สีชมพูสดใส จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว มีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย